มาดูนี่ท่านผู้ชมนี่ กบเหรอเนี่ยหรือว่าอะไรนะครับน่ารักมากเลยนะครับ กำลังเต้นน่ารักจริงๆ เด็ดๆ <laughs> นี่ครับ <laughs> ออกลีลาการเต้นสุดยอดมากเลยนะ น่ารักมากครับ <laughs> โอ้น้องเขาจริงใจมากเลยนะครับ <laughs> อยู่ทางประตู4ทางราชการที่6นี่ครับ วันงานกาชาดสวนลุมพินี นี่ครับ ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับน้องๆมาเปิดหมวกนะครับ นี่ครับ ไปกันต่อเลยนะครับมาดูน้องๆนะครับ นะครับอันนี้เป่าแคนนะครับ อันนี้น้องๆเนี่ยเป่าแคนนะครับ โอ้ โห อันนี้ดีดพิณนะครับ ดีดพิณเสียงดังมาก คนเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็ดีดพิณเหมือนกันครับ วันนี้วันที่14นะครับ วันอาทิตย์ วันงานกาชาด เป็นวันที่4นะครับ วันที่14เป็นวันที่4วันงานกาชาดมีหอดถึงวันที่21นะครับ อ๋ออันนี้เป็นแบบนี้ครับ เวตาลนะครับผีนะครับ เป็นผีตัวดำนะครับ ยังเนาะท่านผู้ชมนะ โอ้ โหสุดยอดมากนะครับ อันนี้คือ แต่งตัวสุดยอด <laughs> รถไฟฟ้าใต้ดินคนใช้บริการเยอะมากนะครับ นี่เป็นนักเรียนนะครับ นักเรียนเป่า โอ้โห แต่ละวันแต่ละวันคนเยอะมากเลยนะครับ นี่คือประเทศไทยนะครับทำได้แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ดอกไม้สวยงามมากเลยนะครับเขาตกแต่งนะครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับ นี่ครับคนหลั่งไหลมา ผ้ามืดมัวดินเลยนะครับหลั่งไหลมาเข้าสวนลุมพินีวันงานกาชาดนะครับ โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ เปิดหมวกนี่ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ วันนี้เต้นนะครับ <laughs> มีน้องเขาเต้นเก่งมากครับ นี่ก็ร้องเพลงนะครับ ร้องเพลง มาเบิ่งอุโมงค์ใต้ดินสีลมความลึก40 เมตรนะครับ เรามาซุ่มดูกันก่อน คนเยอะมากครับ สีลมอุโมงค์ใต้ดินนะครับ ลงไปดูก่อน นี่ครับคนเยอะมาก คนเยอะมากเลยครับ ทั้งขาลงและขาขึ้น อุโมงค์ใต้ดินสีลม ลึก40 เมตรได้ครับตรงนี้ มาแวะดูก่อน
ว่าจะ
โอ้โห
บางสถานีนะคะสถานีที่ไม่ได้ขึ้นชมด้านบนนะคะรบกวนผู้โดยสารนะคะซื้อจากตู้ออกบัตรโดยสารอัตโนมัติหรือว่าติดต่อพนักงานที่ห้องออกบัตรโดยสารนะคะขอบคุณค่ะ
ต่อแถวกันใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ
ผู้โดยสารที่จะใช้สิทธิ์สวัสดิการต่างๆนะคะคนละครึ่งนะคะบัตรสวัสดิการหรือว่าอื่นๆนะคะติดต่อพนักงานที่ห้องออกบัตรโดยสารได้เลยนะคะ
ต่อแถวกันเยอะมากเลยนะครับ อุโมงค์ใต้ดินนะครับ ตรงนี้ โอ้คนเยอะมากครับ
ผู้โดยสารที่ต้องการซื้อเหรียญล่วงหน้านะคะที่จะเดินทางไปศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วัดมังกรสามย่านลุมพินีนะคะสามารถซื้อได้ที่ช่องแรกเลยนะคะ
ซื้อล่วงหน้านะครับ
ท่านใดที่อยากจะไปสุขุมวิท3ยอดเพชรบุรีสนามชัยช่องที่2นะคะ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปพหลโยธินสวนจตุจักรกำแพงเพชรบางอ้อบางพลัดสิรินธรบางสำเภาปูนบางโพบางแคหลักสองนะคะช่องออกบัตรโดยสารติดต่อช่องที่3 ได้เลยนะคะ
นี่ครับแน่นมากเลยครับเดินแทบไม่ได้เลยนะครับ โอ้ เยอะมากครับ อุโมงค์ใต้ดินนะครับ ตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณ15 เมตรนะครับ ลงไปอีก15 เมตรนะครับ40 เมตรความลึกนะครับ โอ้เยอะมากครับ เยอะมากจริงๆก็ซื้อตัว อุโมงค์ใต้ดินลึก40 เมตรแทบแตกเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้คนเยอะมากจะเงียบๆหน่อยตรงนี้เนาะ